บรรดานักกอล์ฟอาชีพพร้อมด้วยคนกีฬาร่วมยินดีเปิดตัวคาร์นิวาลกอล์ฟอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ นายอนุพงศ์คุตติกุล นายดนัยเตชะสมภพ และนายพัฒสุภาโอต3ผู้ก่อตั้งและเป็นผู้บริหารแบรนด์คาร์นิวาลสตรีทแวร์ชั้นนำของไทยนะคะ ฉลองครบรอบ 15 ปี ด้วยการเปิดตัวเสื้อผ้ากีฬากอล์ฟค่ะ ภายใต้แบรนด์คาร์นิวาลกอล์ฟภายในงานมีบรรดานักกอล์ฟอาชีพอย่างโคสิทธิ์คุณวงเจ้าของแชมป์สิงห์ไทยแลนด์ PGA Virtual Golf Tournament ปี 2024 โปรโฟกพีรวิทย์ศรีธัญรัตน์หรือว่าจะเป็นโปรเซฟอมรนะคะภัทรอมรเวชรัตน์ โค้ชโดโด สิทธิพงษ์เวียงชนก โค้ชฟิตเนสด้านกีฬากอล์ฟแล้วก็บรรดาแวดวงคนกีฬาอย่างลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย อันนี้เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยรวมทั้งสื่อมวลชนมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมการตีกอล์ฟผ่าน simulator จากการสาธิตโปรกอล์ฟและผู้เชี่ยวชาญทั้งตีไกลตีใกล้ธง ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมงานมาร่วมกิจกรรมนะคะ ก็บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะสำหรับคาร์นิวัลกอล์ฟนะคะผสมผสานสไตล์ street fashion เข้ากับเสน่ห์ของกีฬากอล์ฟโดดเด่นด้วยคู่สี earth tone ในคอลเลกชันเสื้อผ้าที่ออกแบบมาให้สวมใส่ได้ทั้งในแล้วก็นอกสนาม มาพร้อมอุปกรณ์สำหรับการออกรอบกอล์ฟอย่างเต็มรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงหมวกกระเป๋า marker แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ อีกมากมายด้วยค่ะ